ปิดท้ายชะโงกทัวร์ที่ Kleine Scheidegg Kleine Scheidegg ก็คือสถานที่ขึ้นยุงเฟลาที่เราจะต้องมาต่อรถก็คือจาก Interlaken ออสเนี่ยหรือโอสเนี่ยก็คือถ้าเรามาด้วยวิธีเดิมวิธีดั้งเดิม ก็คือมาต่อครั้งแรกที่เราเทอร์บุนเนนแล้วก็ต่อครั้งที่2ที่ Kleine Scheidegg เพื่อต่อสุดท้ายจะเป็นยุงเฟลาบานก็คือเป็นรถไฟขึ้นเขายุงเฟลานั่นเองต้องมาต่อตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกเพียงแต่ว่ามันมีการโปรโมทอยู่ในแอปของทางยุงเฟลาเองว่ามีทะเลสาบเขียวมรกตเป็น
ใครชายเด็ก
hidden gem อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ดันทั้งฝนตกทั้งหมอกเยอะ
เขาให้คนลงก่อนใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาก็ถอยมา เขาปล่อยให้คนลงก่อนเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะเปิดไอ้ตัวนี้ นี่ตรวจตั๋วทุกครั้ง รับแฟร์ด้วย เขาจะมีตรวจตั๋วทุกครั้งเลยนะ ไม่มีรอบไหนที่ไม่ตรวจเลยนะ โอ้โห วิวนี้นี่มันเปิดหน้าต่างได้ไหมเนี่ย โอ้โห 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 ที่นี่วัวเยอะจังเลย มีวัวด้วย ข้างหน้าเป็นหน้าผา โห ตรงนี้วัวเต็มเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มีวัว ถึงสถานี Kleine Scheidegg อันนี้รถไฟที่เรานั่งมา โอ้ toilet ใหญ่จัง เข้า toilet ดีกว่า ไหม
อันนี้คือสถานีดั้งเดิมของคนที่จะขึ้นยุงเฟลาก็จะต้องมาทางเราเทอร์บุนเนนแล้วก็มาต่อ ยุงเฟลาบานที่สถานีนี้
เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดชมวิวกัน 15 นาที 730 เมตร ที่นี่คือสถานี Kleine Scheidegg อ๋อ อันนี้คือยุงฟราวบานเหรอ
ที่ทำไมมันสั้นอย่างวะ
เนอะ สั้นเนอะ
ก็ของเราที่นั่งมาก็สีเหลืองเขียวนั่นใช่ไหม
ไม่รู้ทำสัญลักษณ์อะไรเนอะ หรือเป็นแค่การตกแต่ง เฉยๆไม่รู้นะ แต่ดูไกลๆก็สวยดีนะ แปลกดี
นี่
อันนี้เป็นแนวนี้
ไอเกอร์แกเชอร์
อันนี้แค่ขูนๆเฉยๆ เหมือนเอาไว้ขูดเล่น ไม่มีใครมาสลักชื่อเลยเหรอ
ไอเกอร์แกเชอร์50 นาทีของอะไร
ปกติจะเห็นมีคนมาสลักชื่อ แล้วคนที่ใช้ไม้เท้าเขาเดินมาจากไหนอ่ะ เขาขยันเดินจังเลยอ่ะ
ในคอมเมนต์มักจะมีคนชมอยู่เสมอว่าพวกเราเดินเก่งแต่ความเป็นจริงแล้วการเดินของพวกเราเทียบกับคนที่ยุโรปนี่ไม่ได้เลย
เจ็บไม่ติดเลยอ่ะ
โดยเฉพาะของสวิสเนี่ย
เขาขนาดใช้ไม้เท้านะ คือไม่ได้ใช้ไม้เท้าแบบเป็นไม้ไฮกิ้งนะ เป็นไม้เท้าสำหรับคนขาไม่ดี คนสูงอายุที่บ้านเราเรียกว่าคนพิการอะนะ แต่จริงๆไม่ได้อยากเรียกแบบนั้น เพราะเขาไม่ได้พิการ เราไม่ได้รู้อะไรลึกๆหรอก แต่เท่าที่สายตานักท่องเที่ยวโฉบๆแบบเราเนี่ย เห็นแล้วมันเห็นถึงความแตกต่าง สถานที่ต่อไปเราจะนำพาท่านชมวิว
หมอก
ทะเลหมอก แล้วก็มีถังขยะอยู่ตรงนี้ด้วย จุดชมวิวนี่ช่างสวยงามจริงๆ
ไม่ได้เห็นแต่มองนะ
หยอดเหรียญ1แฟรงค์ คุณก็จะได้เห็นดาวอังคาร
ของญี่ปุ่น
เดี๋ยวเราก็จะไปทางไหนก็ไม่รู้ น่าจะเป็นทางโน้นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็ไปก็ต้องเป็นทางนู้นแหละไปทาง
ไป เดินข้ามทางรถไฟ ไปจุดชมวิว มองขวา มองซ้าย
นี่ก็ไม่เป็นเดียวกัน
อุ้ยตรงนี้เขาเขียนว่า Beginner Park ทำไมมันมีทางเดินเยอะจังวะ คนเดินยิบยิบตรงนั้นมันน่าจะเป็นตรงนั้นนะ เราจะตามคนหรือจะตามแผนที่ดี
ก็ได้ ก็น่าจะเป็นทางนั้น เนี่ย ทำไมแดงมันเขียนอาเวนเนี่ย ตรงกันนี่พอดี ก็ต้องเป็นตรงนี้ ถูกต้อง
เนี่ยทะเลสาบจะอยู่ตรงนี้
โอ้ สีเขียวจริงด้วย
อันนี้เขาคงไม่ได้เรียกทะเลสาบเนอะ เขาเรียกบึงเนอะ บึงสีเขียว โอ้ยนี่ไม่ใช่ว่ากล้องมันมัวนะ มันมีหมอก
ข้างล่างต่อทางที่เดินได้
เดี๋ยวก็หาว่าเสียเวลาอีก แล้วดันบอกว่าข้างล่างมันเดินได้ แล้วก็ต้องมาโทษจีอีก มีที่นั่งด้วย
เป็นอันนี้
มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย มันก็ดีอย่างเสียอย่างแหละ มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย มันก็จะได้ไม่มีกิเลสเยอะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ทางเดินข้างล่างอีกเพียบเลย ดอกไม้พวกนี้ใครมาปลูกนะ สวยๆทั้งนั้น ดูสิ มีหลายสีมาก เฮ้ยฝนตกแล้ว คงต้องรีบเดินแล้วแหละฝนตก ไม่ได้เอาเสื้อกันฝนมาด้วย ไม่รู้จะขึ้นไปทำไมเนาะ ขึ้นไปก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่เสียค่าตั๋วมาแล้วก็ต้องไป คนเราเนาะ มีตังค์อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ ต้องมีบุญด้วย ต้องมีดวงด้วย
ต้องสามอย่างเลย
มีตังค์ มีบุญ มีดวง
บางคนมีตังค์เยอะ แต่ว่า ไม่มา อาจจะขี้เกียจหรือไม่มีเวลาหรืออะไรสารพัด อะไรอีกนะ <laughs> มีบุ
มีบุญ
ญก็ แต่ไม่มีดวงก็มีหมอกแบบนี้
ตังก็พอมีพอสมควร แต่ไม่ต้องถึงกับขั้นรวย ถึงแล้ว แต่ว่ามันไม่รู้อยู่ตรงไหน น่าจะข้างบนนะ เนี่ย น่าจะตรงนี้นะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆ ออกซิเจนน้อย จริงๆเราก็ไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้แก่หรอก แต่ออกซิเจนมันน้อย
ใช่ วันนี้ไม่ค่อยได้เดินมากเลยแท้ๆ
ระยะทางยังไม่ถึง1 กิโลเลย ตรงนี้วิวสวยสุด ถ้าไม่มีหมอก วันนี้เราจะพูดไปตลอดวัน <laughs> ถ้าไม่มีหมอก
มีเก้าอี้ให้ตรงนั้น
เฮ้ย มีเก้าอี้ด้วยว่ะ ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้นดีกว่า
ไปไปมาไอ้ที่เราสนใจดันกลายเป็นจุดชมวิวที่เลยตัวทะเลสาบไปนะครับ ก็ต้องดูตรงนั้น
เฮ้ย สุดยอด ตรงนี้สุดยอดมาก ถ้าไม่มีหมอก <laughs> จะสุดยอดกว่านี้ มีหมอกก็สุดยอดอยู่แล้ว โอ้ ดูความทุลักทุเล เพื่อความสวย มีคนมาด้วย <laughs> โอ้ โอ้ เฮ้ย ระวังนะ ระวังนะ
ตกใจหมดไม่ระวัง
อ๋อ ไม่ต้องระวังหรอก เย้ เอ้ไปแล้ว ดูความทุลักทุเลในการลง
เอา ดูไม่ดีแต่ปลอดภัยอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ว่ากระโดดลงมาเลยเหรอ
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ๋อ นี่ไงโอ้ เขามาสร้างภัตตาคารบนหน้าผา ว้าว สุดยอด มีรถ Restaurant กรินเดอร์วานบริก Tourist Center ไม่ใช่ Tourist Telager คืออะไรไม่รู้ โหให้ขึ้นไปบนกระท่อมเลย โอ้น่าตื่นเต้นมาก โอ้ย พูดถึงน่าตื่นเต้น <laughs> มีคนคอมเมนต์บอกว่าตื่นเต้นอะไรนักหนา เนอะ <laughs> ตื่นเต้นอะไรนักหนาวะ ก็มันตื่นเต้นจริงๆอ่ะ จะให้ทำตัวไม่ตื่นเต้นได้ยังไงอ่ะ
อ้าวถ้าไม่ตื่นเต้นก็ไม่อยากมาดิ
มันสวยอ่ะ
คนคอมเมนต์ว่าตื่นเต้นอะไรนักหนาต่างหากที่แปลก ไม่ตื่นเต้นแล้วจะมาทำไม
มันตื่นเต้นเวอร์ไง ตื่นเต้นเวอร์ แต่มันตื่นเต้นจริงๆอ่ะ คิดดูนะ ขึ้นมาแล้วเขาให้ขึ้นมาชมวิวแบบนี้ ฟรีๆ ไม่ต้องเสียค่า เข้าชมวิว คือมันมีหลายอย่างที่ไม่เคยรับรู้ไง ปกติเคยแต่ขึ้นมาจะต้องเจอค่าเข้าอะไรเงี้ย เอ๊ะ แต่ที่นี่สงสัยจะเก่าแล้วเนอะ มีคนมาแกะสลักชื่อ
เออ มีใส่เสีย
เยอะเลย มีภาษาไทยไหม <laughs> คงไม่มีใช่ไหม ถ้ามีแล้วจะจับประจานให้ ไม่มีนะ ต้องภาวนาว่าอย่าให้มีนะ
เฮ้ย คนไทยจะมาดั้นด้นมาถึงตรงนี้เลยหรือ
เอ้า
อ้าวส่วนใหญ่เขามา
มันก็ไม่ได้ไกล
ไทยเนี่ยไทยเด็กก็เขาก็มาต่อขึ้นยุงฟ้าทั้งนั้นเลย
ไม่มี โล่งอก แต่มันน่าจะเก่าแล้วแหละ มันภาษาโบราณเลยอะ <laughs> โบราณอ่านไม่ออกเลย เดี๋ยวหมุนวนรอบให้ดูอีกทีนึงนะ เมื่อกี้นี้เนี่ยเราลงมาจากไอ้รถไฟสีเหลืองๆอันนั้นอะ ดูมันเหมือนไม่ไกลนะ เดินมาตามทางเรื่อยๆ ผ่านตรงนี้ไป สนามเด็กเล่น แล้วก็รีสอร์ท แล้วก็ เดินไป ข้างหลังรีสอร์ทอะ ตรงที่มันมีหินก้อนใหญ่ๆตรงนั้นอะ เนี่ยตรงเนี้ย ตอนแรกกะว่า อุ๊ย เห็นข้างบนมันมีอะไรยื่นๆไม่รู้อะ ใช่คนนั่งปะ ใช่คนนั่งไหม
ฮะเออว่ะ
คนนั่งอยู่เนอะ โอ้โห
โอ้ใช่
โคตรโคตรโคตรเลยอ่ะ
อาจจะไม่ได้อะตอนเราไปเช็คอะ ตรงทางเหนือที่ติดกับเยอรมันอะที่มันมีแท่งหินเยอะๆนั่นน่ะแล้วก็เห็นมีคนขึ้นไปนั่งบนแท่งคือแท่งหินนี่เหมือนแนวตรงเลยนะแล้วก็มีคนขึ้นไปนั่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ เมื่อกี้เราแค่ยืนอยู่หมิ่นๆเรายังแบบว่าขาสั่นจะแย่อยู่แล้วอ่ะ เอาบ้างไหมเอาบ้างไหม เดี๋ยวคอยดูนะจีจะยั่วออฟออฟจะโอเคไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เรื่องบัตรเสียวนี่ไม่ค่อยถูกกันเอ้ยนี่ไงนี่ไง จีโชว์ปีนขึ้นไปบนนี้ก่อนเป็นการฝึก
ปีนขึ้นไปวันนี้เลยเหรอ
เป็นการฝึก
จริงๆก็ได้แหละ แต่แค่ว่า เราต้องรีบไปไง เพราะว่ารถไฟมันจะออกแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบไปแล้ว
อีกครึ่งชั่วโมงมีอะไรครึ่งชั่วโมง
เหรอ
มีคิดด้วย
เดี๋ยวเขามาว่าเอา เดี๋ยวเขามาห้าม
จริงภาพมันก็เหมือนเดิม
โห มีคนกล้าขึ้นไปนั่งบนนั้นเลยนะ สักวันเราคงกล้าแบบนั้นบ้างเนอะถ้าเราเที่ยวบ่อยๆอะเนอะ ตอนนี้ยังป๊อตอยู่ หนาวด้วย ดูสิคนจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวซูมเอาออกมาให้ดูว่ามันไกลแค่ไหน เนี่ย เห็นไหมไกลไหม ไฮ ฮัลโหล
ไม่ได้ยิน
<laughs> หรือว่าเป็นรูปปั้นวะ เขาเป็นรูปปั้นหรือเปล่า
ไม่ขยับเลยอ่ะ
เออมันไม่ขยับเลยอ่ะ
มันก็ต้องมีขยับอะไรบ้างเนี่ยนั่งตัวตรงอย่างเดียวเลย
นั่งตัวตรงแด่วเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเขาแข็งตายไปแล้ว หรือมันเป็นแค่ก้อนหินที่เขาเอามาเรียงเรียงกัน
ก็คงเป็นก้อนหิน
โธ่ไอเราก็จินตนาการสูง
ก็คือใช้เวลากับตรงนี้ปุ๊บแล้วหลังจากนั้นก็คือซ้ำของเก่าคือเรียกว่าวันนี้กระเช้าหมดเลยคือมีพาร์ทก็ใช้ให้เต็มที่ฉะนั้นซ้ำของเก่าก็คือจากไอ้นี่ไปปุ๊บเราก็ขึ้นไป ไอเกอร์เกรเชอร์ซึ่งเราไปเมื่อวาน แต่ไม่ได้ขึ้นยุงฟราวนะไอเกอร์เกรเชอร์มันจะมีกระเช้าที่กลับลงมาที่กินเดวานเทอร์มินอลเนี่ยแล้วก็นั่งกลับลงมาแล้วก็นั่งรถไฟกลับมาที่ Interlaken ออสฉะนั้นเท่ากับว่าวันนี้เรากระเช้าแบบคุ้มมากสมหวังเลยไม่สมหวังอย่างเดียวคือไม่มีดวงที่มีแต่หมอกไม่เห็นวิวแต่ได้นั่งกระเช้าแบบเต็มอิ่มคือกระเช้าทั้งวันเลย
ฝนตกหนักเลยแหละทีนี้ ทั้งหมอกทั้งฝน บอกแล้วไงว่ามาเที่ยวสวิสเนี่ย มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีบุญด้วย มีเงินมีบุญไม่ได้สองอย่างก็ยังไม่พอนะ ต้องมีดวงด้วยนะ บุญกับดวงมันไม่เหมือนกันนะ
มีเงินก็คือจุดเริ่มต้นอยู่แล้ว มีบุญก็คือได้เที่ยวเยอะแต่มีดวงก็คือเที่ยวแล้วสบายไหม <laughs> เที่ยวแล้วมีอุปสรรคอะไรไหม
เออ
นะเรามีบุญก็คือเราได้เที่ยวเยอะแต่ว่าเราไม่มีดวง <laughs> มีอุปสรรคเยอะ
นึกว่า first class เรานั่งได้ใช่ไหม เป็นรถไฟที่หรูมาก และมีแค่เราสองคนเองอ่ะ เขาจะคุ้มไหมเนี่ย ในบอร์ดอ่ะเขาเขียนว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ 21 แล้ว 21 อ่ะ มันอยู่ตรงนู้นอ่ะ อยู่ไกลเลยอ่ะ แล้วเราก็ไปลอยตรง 21 แต่บังเอิญว่าฝนมันตก ก็เลยมาหลบตรงที่หลังคา ก็รอจนกว่า นี่มันอีก3 นาทีนะ รถมันยังไม่ออกอีกเหรอ ยังไม่มาอีกเหรอ จนกระทั่งมีคนเดินมาจะเข้าห้องน้ำ เอ๊ะ คนเขาเดินมาจากไหน ก็เลยชะโงกหน้าไปดู อ้าว รถไฟมาแล้วนี่ แต่นี่มันไม่ใช่แพลตฟอร์ม 21 นะ ก็เลยงงๆ เขาก็เลยถามว่าจะไปไหน อ๋อ ไอเกอร์เกลเชอร์ เออ คันนี้แหละ ป้ายหน้า จบ แล้วนี่มันไม่ใช่แพลตฟอร์ม 21 นะ การเที่ยวมันต้องพยายามฝึกคิดบวกใช่ไหม คิดบวก คิดบวกเข้าไว้ มันก็เย็นดีนะ ได้เห็นวิวที่แตกต่าง ได้เห็นหยดน้ำ ได้เห็นหมอกสีขาว ดอกไม้ และไม่มีคนเลย
ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับ แล้วก็เพื่อนๆดูวิดีโอย้อนหลังได้ใน playlist นะครับ ทั้งก็ GoNoGuide Go และก็ GoNoGuide Season 1-5
ไม่รู้จะนั่งมาดูอะไรเนาะ
วันนี้ขอบคุณที่รับฟังครับ
มีคนโรคจิตอยู่2 คน
มีชาร์จแล้วต้องใช้ซ้ำให้คุ้ม
โห หมอกมันวิ่งเข้ามาข้างในเลยอ่ะ <laughs> คนโรคจิตคนหนึ่งไม่ใช่2 คนนะ ที่แค่ตามมาเฉยๆ
ใบนี้ใช้ไม่ได้